ส้ม
ในรถมีสองลูกอ่ะแล้วก็
อาม่าครับ
ไม่ใช่จะมาไหว้เจ้าไง
อาม่าแถลงให้แฟนเพจฟังนิดนึงว่าตาอาม่าเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นมันยังไง
ก็บอกว่าพัดลมมันเลยล้มชนอะไรเนี่ยตามันเลยช้ำเลย
พัดลมมันล้มได้ไงอ่ะ
เอาก็อาม่าไปจับไปพัดลมอ่ะพัดมันหนักอ่ะอาม่าสู้ไม่ไหวพัดลมก็โดนตาเลย หายแล้ว
อ๋อ จริงๆจะหล่นพื้นเลยหัวไปรับ
เออเอาหน้าไปรับ
เอาหน้าไปรับหวงพัดลม
ใช่ ใช่
แล้วพัดลมกี่ปีแล้ว
พัดลม40-50 ปีแล้ว
40-50 ปีแต่ยอมเอาหน้าตัวเองไปกระแทกกับพัดลม
เออ
เพราะว่ากลัวมันหัก
ใช่กลัวมันเสีย
โห อาม่าเอาไลท์ไปเลยฮะสุดยอดมาก
นี่
แล้วตาเป็นไงมั่งนี่ม่วงเลยรู้ไหม
ตามันช้ำเลย
ช้ำ
ช้ำช้ำช้ำหายแล้วไม่เป็นไร
ช้ำ ได้ที่สีม่วงๆนี่คือ
คือมันช้ำ ก็มียาทา
อ๋อ
เนี่ย KDK เนี่ยอันเนี้ยที
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโฆษณาอีกแล้ว
่ถูก
เราไม่โฆษณาเนี่ย
เขาถูกลอตเตอรี่แล้วเขาให้อาม่าซื้ออันนี้มา450สมัยก่อนเนี่ย50 ปีแล้วนะ
แต่บวมอย่างงี้ไม่ถึงกับตายใช่ไหม
ไม่เป็นอะไรสู้
สู้ไหวนะ
พัดลมล้มไม่เป็นอะไรเอา หน้าไป
เอาหัว ไปรับ
รับ
ถูกต้องถูกต้องเพราะว่าเราต้องรักษาสิ่งของใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหมคือเหมือนว่าตัวเราเจ็บมันไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าพัดลมหักมันเสียดาย
ใช่ ใช่เสียดาย
เอาหัวไปรับ
ซ่อมก็ไม่มี
แล้ววันหน้าเกิดทีวีร่วงอะไรร่วงทำไง
เอาทีวีร่วงมาช่างมันนะเราก็ ไปซื้อใหม่ได้
โอเค
พัดลมนี่มันซื้อไม่ได้
บายบายหน่อย
บายบาย
ไหวป่ะอาม่าชูว่าไหวหน่อยได้อาม่ามีพลัง
โชว์ไหวสิ
เอ อโอเค ยิ้มหวานหน่อย
ยิ้มหวานเถอะไปเถอะไปไหว้พระไหว้เจ้า
อ้าว
แล้วงวดนี้จะได้ถูกหวย
โอเค